จากพื้นที่ทำไร่เลื่อนลอยจนหมดสภาพป่า สู่ผืนป่าเศรษฐกิจที่ปกคลุมไปด้วยไร่ต้นกาแฟอาราบิก้าพันธุ์ดี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานแนวพระราชดำริเพื่อจัดการปัญหาป่าเสื่อมโทรมและการทำไร่เลื่อนลอยที่บ้านปางขอนจังหวัดเชียงรายตั้งแต่พุทธศักราช 2545 ทุกวันนี้หมู่บ้านปางขอนได้รับการส่งเสริมให้ผลิตกาแฟอาราบิก้าโดยการมีส่วนร่วมของเกษตรกรจนกลายเป็นอาชีพหลักของชุมชนภายใต้การดูแลของโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านปางขอนในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9
ตอนนี้บ้านปางขอนนะครับก็ หลังจากโครงการตามแนวพระราชดำรินะครับของพระองค์ท่าน เข้ามาให้ความรู้ในเรื่อง การต่อยอดกาแฟนะครับเรื่องการคั่ว การผลิต แล้วก็แพ็กเกจอะไรต่างๆนะครับ ชาวบ้านตอนนี้ก็เริ่มมีการส่งออกนะครับตามท้องตลาดที่ ออเดอร์ที่สั่งมา
จากแนวพระราชดำริฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรมไปสู่การพัฒนาต่อยอด ในวันนี้หมู่บ้านปางขอนตำบลห้วยชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ได้กลายเป็นหมู่บ้านต้นแบบการผลิตกาแฟให้แก่หมู่บ้านอื่นๆในพื้นที่ใกล้เคียงจนสามารถสร้างรายได้ที่ยั่งยืน
ทุกวันนี้ชาวบ้านปางขอนทุกท่านนะครับกินดีอยู่ดีนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ก็ซาบซึ้งในน้ำพระทัยของพระองค์ท่านครับ พวกเราสัญญาว่าจะดูแลผืนป่าให้ดีที่สุดครับ